ทย์ของข้อที่เจ็ด นะครับ ข้อที่เจ็ดในใบงานนะครับ อินทิเกรต สี่ เอ็กซ์ บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสามนะครับ ทั้งหมดยกกำลังสาม แสดงว่าข้อนี้ u คืออะไรลูก กำหนด u คืออะไร อ่า u ให้เป็น สี่ เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เพราะตรงไหนที่มี n นะครับ แสดงว่าตรงนั้นคือ u นะครับ แสดงว่าตรงนี้ให้เป็น u นั่นเอง เราก็จะกำหนด ให้ u เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ดังนั้นเราต้องดิฟฟังก์ชัน u เทียบกับฟังก์ชัน x ดิฟ สาม สี่ เอ็กซ์ ได้เลยครับ ได้สี่ ดิฟหนึ่งได้อะไรครับ อ่า ศูนย์ เสร็จแล้วนักศึกษาก็สลับสองก้อนนี้นะครับ ให้หา dx เพื่อที่จะไปแทนค่าลงในโจทย์ แสดงว่า dx มีค่าเท่าไหร่ครับ du ส่วน อ่า du ส่วนสี่ นะครับ เสร็จแล้วนักศึกษาก็ แทนค่าลงในโจทย์ step เดียวกันหมดเลย นะครับ ใช้คำว่าแทนค่า นะครับ แทนค่า โจทย์มีว่า อินทิเกรต เมื่อกี้เรากำหนดก้อนนี้ให้เป็น u ใช่ไหม อ่า u กำลังเท่าไหร่ครับ u กำลังสาม แล้ว dx ก็กลายเป็น du ส่วนอะไร อ่า du ส่วนสี่ แสดงว่าส่วนเกินของข้อนี้คืออะไรครับ ส่วนเกินคือสี่ ดึงออกมานอก อินทิเกรตได้เลย ใส่เครื่องหมายเท่ากับไปด้วย ตรงนี้จะได้เศษหนึ่งส่วนสี่ อินทิเกรต u กำลัง สาม du ซึ่งพจน์นี้ อ่ะ ก้อนนี้พจน์นี้นะครับ มันจะเป็นสูตรละ u กำลังสามได้ u กำลังเท่าไหร่ อ่ะ สี่ แล้วมีส่วนไหม ได้ u กำลังสี่ แล้วมีส่วนไหมลูก อ่ะ ส่วนสี่ ทุกครั้งต้องบวกสี่ เสร็จแล้วนักศึกษาก็แปลงร่าง u กลับ เมื่อกี้เราให้ u คือก้อนนี้ใช่ไหม เราให้ u คือก้อนนี้ นะครับ ซึ่ง สี่คูณสี่ได้อะไร อ่ะ สิบหก ก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสิบหก นะครับ แล้วก็คูณกับ u u ก็คือ สี่ x u คือ สี่ x บวกอะไร เดี๋ยวแป๊บนะ ปากกาชาร์จ อ่ะ ตรงนี้ก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสิบหกคูณกับ สี่อะไรครับ u ก็คือ สี่ x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลัง สี่ แล้วก็บวกสี่นะครับ อันนี้ก็คือคำตอบของข้อที่เจ็ด